สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาตัดผักนะคะ คือสวนอุ่นรักเฮาค่ะ ตัดผักแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ หลายอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ก็กำลังงามพอดีกินนะคะ ปลอดสารพิษค่ะ บ่ค่อยได้ฉีดยานะคะ เพราะว่าเฮ็ดเป็นที่เฮ็ดใหม่ๆ นะคะ ให้แต่วัคซีนตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ก็คือเฮาก็ฉีดแต่ปุ๋ยค่ะ ตอนนี้งามค่ะ พู้นค่ะ แปลงยาวๆ ค่ะ เป็นผักของในสวนอุ่นรักเฮาเองค่ะ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่ต้นน้อยๆ นะคะ ตอนนี้ก็กำลังสวยงามกันเลยค่ะ ผู้ใดสนใจเนาะ เพิ่นมากินนำกันเด้อนะคะ พี่น้อง นะคะ แต่เช้าๆ นะคะ ค่ะ ค่ะ ตะวันพวมขึ้นนะคะ ประมาณตอนนี้ยังบ่ถึงโมงค่ะ นะคะ ตัดผักนะคะ ตัดผัก ตัดผัก ผักคะน้าค่ะ ต้นอวบๆ เอาต้นใหญ่มันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ต้นอวบๆ มันก่อนนะคะ ผักชีค่ะ ชีป้อมนะคะ หรือว่าผักชีหอมบ้านเฮาเนาะ นะคะ ผักกาด ผักกาดนะคะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งค่ะ เพลินๆ เนาะ ตอนเช้าๆ นะคะ ค่ะ ผู้จัดการสวนเป็นคนเฮ็ดนะคะ แต่ผู้ถ่ายนี่เป็นผู้บริหาร <laughs> นี่ค่ะ เป็นผู้บริหาร โอ้ค่ะ งานยาวอยู่ค่ะ พุ้น พุ้น มีราคาบ่เนาะพี่น้อง ค่ะ ผักคะน้า ผักคะน้า ถ่ายแต่สวนเจ้าของนี่ค่ะ ลบไปลบมาอยู่นี่เนาะ นะคะ ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ ค่ะ กำลังเกิดก็มี ต้นเล็กก็มีค่ะ กำลังเอามะละกอนะคะ สับไว้นำหนานผักเฮาค่ะ กระเทียมนะคะ กระเทียม ผู้จัดการเป็นคนปลูกนะคะ ผอ. ตอนนี้ <laughs> ผอ. มาถ่าย แต่ว่าก็มาเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้ปลูกนำเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่าไปหาเลาะ ช่วงนี้เลาะบ่ได้ค่ะ โควิดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยกลับมาที่สวน กลับมาที่สวน มาถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่ง จะเข้าสวนนะคะ ตอนนี้เบิ่งหอย เบิ่งปู เบิ่งหอยนะคะ ดูหนานผัก ตัวนี้เป็นผักชีเฮาค่ะ กำลังงาม นี่ถ้าถ่ายย้อนแสง ถ่ายย้อนแสงกำลังงามเลยค่ะ ช้าๆ ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ กำลังลงจักหน่อยสิได้เก็บไปฝากลูกค้าเด้อเด้นี่ นี่ค่ะ ฝากพี่น้องนะคะ เพราะว่าดินดำอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ก็งามเร็วอยู่นะคะ พู้นค่ะ ตัวเอกทุเรียนกำลัง 3 เดือนนะคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ แต่พู้นข้าวโพดหวานก็มีนะคะ แต่มันยังบ่ทันพอเก็บ ค่ะ เปิดวิทยุหน่อยฟัง <laughs> เห็นมาพันดวง พู้น วัชพืชเนี่ยก็ตัดนะคะ ตัดแล้วก็บ่ค่อยได้ฉีดยา เพราะว่าเอาลงให้หอยค่ะ บ่อหอย บ่อหอยสีทองค่ะ ตัดแล้วก็โยนลงให้หอยกินนะคะ ค่ะ ต้นทุเรียน ค่ะ ผักชีลาว ผักชีลาวค่ะ กำลังเกิดนะคะตอนนี้ค่ะ กำลังเกิดปังนี่ค่ะ เพิ่นแปะผักพร้อมพุ้นเด้เพิ่นค่ะ เอาออกไปแปะนะคะ ให้มันห่างๆ ขึ้นจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เวลามันถี่ละต้นบ่ใหญ่ นี่ฝรั่งค่ะ ฝรั่งตัวนี้เนื้อแดงนะคะ สั่งมาแต่ทางเวียดนามพุ้นนะคะ นะคะ สั่งมากับรถกับนานจึงมาถึงนะคะนี่ เนื้อสีชมพูนะคะ ตัวนี้ เอามาจากต้น ห้าต้นค่ะ เอามาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เราจะปลูกกินเองค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ เหลือกิน เหลือแบ่งพี่แบ่งน้อง แล้วก็เฮาก็ขายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีผู้มาซื้อก็สิขาย แต่ตอนนี้ยังบ่ทันพอขายปานใดค่ะ ยังต้นน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าก็ใกล้ๆ สิได้ตัดแล้วล่ะค่ะ คือช่วงนี้ตอนเช้าตอนแลงค่ะ เฮาก็เข้ามาสวนเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ บ้านสวนอุ่นรักคือเก่านะคะ พู้นค่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะคะ อยากให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมซื่อๆ นี่ล่ะค่ะ น้องนุ่งแล้วก็เอื้อยๆ อ้ายเนาะนะคะ ไปสวนจริงบ่เนาะ สิว่าให้เนาะ ผู้ลางคนมาอยู่ค่ะ มาตอนเช้าตอนแลงนะคะ มาตอนเช้าตอนแลง หรือว่าบางมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งซี้ล่ะค่ะ นะคะ ก็ไม่ได้ทำงาน ก็ออกมาสวนค่ะ ปกติจะเป็นผู้บริหารค่ะเนาะ กลับมาตอนเย็นๆ เนี่ยค่ะ ผักคะน้าสวยๆ นะคะ นี่ พาพี่น้องเบิ่งข้าวโพดหวานค่ะ ตอนนี้กำลังนะคะ ใกล้ๆ แล้วนะคะ ใกล้จะได้กินแล้วว่าซั่นค่ะ คงสิบ่เกินอีกประมาณสัก 10 มื้อนะคะ เนี่ย เจ้าตัวเด่นนะคะ ลูกชายหล่าเอาใจยากแท้เด้นี่ นี่นะคะ แต่พวกข้าวโพดนี่จะง่ายค่ะ นี่ ข้าวโพด ข้าวโพดหวานค่ะตอนนี้นะคะ ตอนเช้าๆ มักจะแล่นออกกำลังกายนะคะ แล่นออกกำลังกายแล้วก็มาสวนแล้วค่ะ บ่ต้องเสี่ยงกับรถนะคะ <laughs> ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ ไปกลับก็คงจะ 2 กิโล ก็แล่นออกกำลังกายนะคะ ก็มาถ่ายพี่น้องเบิ่งข้าวโพดหวาน ก็มีกันหลายเติบอยู่ค่ะ กำลังถอดออกนะคะ กำลังออกไหมค่ะพี่น้องนะคะ ออกไหมก็มี ใกล้ๆ ที่พอกินก็มี นี่ ตอนนั้นฝนยังตกค่ะบ่ค่อยได้หดนะคะพอดีเพิ่นก็ได้น้ำจากทุเรียน นะคะการที่เราหดทุเรียนแล้วก็ได้น้ำไปนำ นะคะเราหดเจ้าต้นนี้ เพิ่นก็ได้ฟักได้หยังไปนำค่ะ 7 โมงเช้าค่ะ วิทยุ มาอยู่ค่ะเพิ่นคือสวนข้าวโพดบ้านเฮา พูน กำลังหดน้ำทุเรียนอยู่ตอน เพิ่นก็ได้น้ำจากตรงนี้ล่ะค่ะ ฝั่งนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ค่ะ กำลังตั้งหัวสปริงเกอร์ใส่คือกันนะคะ กำลังจะหดน้ำแล้วค่ะเพราะว่าปลายฝนแล้ว ค่ะ พูนผู้จัดการสวนเพิ่นย่างอยู่ ใกล้ๆหั่นค่ะ หดน้ำ ทุเรียนนะคะ พอข้าวโพดหวานเพิ่นก็ได้กินไปนำ นี่แหละค่ะเพิ่นก็ได้กินน้ำไปนำทุเรียนเนาะ นะคะเพราะว่าเฮาใส่หัวสปริงเกอร์ หดต้นทุเรียนเนี่ยเพิ่นก็ได้กินไปนำ นะคะ นี่ ก็บ่ไกลกันบ่ห่างกันค่ะ คือเฮาลงในร่องนั่นล่ะค่ะ บรรยากาศดีๆสวยๆงามๆค่ะ โอ้ผู้จัดการสวน ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ นะคะเดี๋ยว พาพี่น้องมาเบิ่งอีกค่ะมื้อหลัง นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ก็มากับสิ่งดีๆนะคะมาให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง นะคะมาดูข้าวโพดกันเนาะ นะคะเนี่ย บ่ได้ฉีดยาหยังเลยค่ะพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อร่ำๆรวยๆค่ะ มีเงินมีทองใส่กันหลายๆ ค่ะ ก็ขอพี่น้องจบคลิปนี้ละค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ